ภวสูตร ภพ ๓ สาวัตถีนิทาน ดูกรภิกขุทั้งหลาย ภพ ๓ อย่างนี้ สามอย่างเป็นไฉน คือ กามภพ 1 รูปภพ 1 อรูปภพ 1 ดูกรภิกขุทั้งหลาย ภพ ๓ อย่างนี้แล ดูกรภิกขุทั้งหลาย ภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์ 8 เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละภพ ๓ อย่างนี้แล ละถึง ภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์ 8 นี้